ค่ะสำหรับวันนี้นะคะอ๋อมแอ๋มต้องก่อนอื่นต้องขอบคุณสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ที่ให้โอกาสอ๋อมแอ๋มได้มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ แล้วก็ดีใจมากเพราะว่าเป็นงานใหญ่ระดับประเทศเลยนะคะ
อ่า
ขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดที่จัดงานแล้วก็จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมานะคะ
อ่า
คาดหวังกับรางวัลครั้งนี้อะไรยังไงบ้างคะ
อ่าที่จริงแล้วอ๋อมแอ๋มไม่ไม่ได้มีรายชื่อเข้าชิงรางวัลนะคะ แต่ว่าวันนี้มาให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจนะคะ ที่น้องอุ๋งอิ๋งก็มีรายชื่อเข้าชิงรางวัลในวันนี้ค่ะ
ก็เรียกว่าเราค่อนข้างแบบมีสปิริตหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุเมื่อไม่กี่วันวันนี้เราสามารถออกงานได้
ก็ก็เพิ่งครบยี่สิบสี่ชั่วโมงเองค่ะพี่ใช่ค่ะ
อ๋อ
เป็นไงบ้างคะ
เมื่อเช้า
เป็นยังไงมันน่ะ
เล่าหน่อยวินาทีนั้นมันเกิด
ค่ะ
ทุกคนตกใจเห็นภาพแบบเออมันเป็นยังไง
อะไรขึ้นยังไงครับ
หนูยังคิดเลยว่าหนูยังมีชีวิตอยู่จริงๆเหรอเนี่ยเพราะว่ามันมันไม่คาดฝันเลยค่ะ
คะวันนั้น
อืม
มันมีอาการหลับในค่ะก็กลับจากกาฬสินธุ์นะคะไปงานที่กมลาไสยมาประมาณตีสามค่ะเดินทางกลับบ้านหนูเป็นคนขับเองค่ะแล้วก็มีผู้จัดการนั่งไปด้วยผู้จัดการนอนหลับแล้วหนูก็พยายามฟังเพลงกล่อมตัวเองไม่ให้หลับเหมือนกันแต่ทีเนี้ยระหว่างทางหนูมีอาการแบบวูบอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจอดจอดพักข้างทางประมาณสามรอบทั้งๆที่รู้ว่าตัวเองไม่ไหวแต่หนูก็ยังฝืนซึ่งมันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดมากๆค่ะก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์พอไปถึงจุดเกิดเหตุก็มันถลายลงข้างถนนเลยค่ะแล้วทีนี้ขณะนั้นหนูหลับไม่รู้สึกตัวแต่พอไปเจอต้นไม้เหมือนมีอะไรมาปลุกหนูให้ตื่นค่ะพอไปเห็นต้นไม้แล้วหนูก็เลยหักออกทันก็เลยลงไปที่คลองน้ำอย่างเงี้ยค่ะก็มันเป็นความเชื่อของแต่ละคนด้วยนะคะก็คือแบบรอดได้ปาฏิหาริย์มาก
เราเห็นว่าเราบอก
โดยโดยที่ไม่มีบาดเจ็บไม่มีแผลไม่ไม่อะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นว่าเราพกหลวงปู่อะไรคะ
อ่าที่จริงที่จริงแล้วหนูบูชาองค์ปู่พญานาคค่ะ
รอดมาได้ เออเอออ๋อเราเราเชื่อว่าเรารอดเพราะว่า
<chuckles> เป็นความเชื่อ ก็ค่ะแล้วก็บุญพระคุณพ่อแม่นำเพราะว่าพ่อกับแม่หนูเสียไปแล้วแล้วเวลาขับรถหนูจะระลึกถึงท่านตลอดสาธุเด้อพ่ออีพ่ออีแม่ให้คุ้มครองลูกหลานเดินทางปลอดภัยจั่งซี้แหมจ้ะเวลาคนอีสานเขาเว้ากันนะจ๊ะ
อันนี้คือไม่มีบาดแผลไม่มีอาการเจ็บอะไรสักนิดนึงเลยใช่ไหมคะ
ก็ ไม่มีอะไรเลยค่ะ
ดูจากสภาพรถแล้วมันหนักมากนะสภาพรถ
เออเพราะความตกใจ
มัน
เราอ่ะ
ใช่ค่ะก็ทุกคนก็เลยงงว่าอ๋อมแอ๋มอ๋อมแอ๋มรอดได้ยังไงอย่างน้อยๆก็ต้องมีแบบบาดเจ็บอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ของหนูไม่มีอะไรเลย
แล้ว แล้วผู้จัดการเราเป็นไง
ผู้จัดการก็ไม่เป็นอะไรเลยค่ะ
ความรู้สึกตอนนั้นมันช็อกหรือว่าตกใจแค่ไหนหลังจากที่เรามีสติขึ้นมาแล้วเห็นว่าตัวเองตกไปอยู่ข้างทาง
หนูยังคิดว่าเหมือนเรามายืนดูดวงวิญญาณตัวเองหรือเปล่าเพราะว่าเราเห็นสภาพแล้วมันไม่น่ารอดจริงๆอ่ะพี่คือตกใจกับผู้จัดการแบบเจเล่ มันคือเรื่องจริงใช่ไหมนี่เราเกิดอุบัติเหตุ ทีนี้ก็มีคนวิ่งมาค่ะ คนแถว แถวละแวกนั้น เขามาเห็นเขาก็จำหนูได้ อ้าว น้องอ๋อมแอ๋ม จั่งซี้นะค่ะ เขาก็เลยเรียกรถมาช่วย เรียกรถกู้ชีพมาช่วย แต่หนูอะไม่เป็นไร แต่ความรู้สึกอาการขวัญเสียหวาดผวาก็ยังมีอยู่ค่ะ เหมือนตอนนี้ก็ยัง ก็ยังหวาดกลัว มันคิดเห็นภาพตอนเกิดเหตุ มันก็ทำให้เราแบบจิตตก
ตอนนี้เราไม่กล้าขับรถไปเลยไหมคะ
ไม่กล้าขับรถเองเลยไหม
ตอนนี้ไม่กล้าขับรถค่ะ ต้องคงอีกสักระยะเลยค่ะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่
อายุ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ
ได้ตลอด
ใช่ ค่ะ
เหมือนบอสเขาก็เป็นห่วงว่าแบบอยากให้พักผ่อนอยากให้นอนอะไรบ้างอย่างลูกน้องดี
ค่ะ ต่อไปก็อ๋อมแอ๋มก็อยากให้เหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ เป็นอุทาหรณ์ให้กับเพื่อนร่วมอาชีพ หรือว่าคนที่ใช้รถใช้ถนนเวลาแบบกลางคืน กลางดึก หรือว่าแบบพักผ่อนน้อยค่ะ ไม่อยากให้ประมาทเหมือนหนู เพราะว่าการตัดสินใจครั้งเดียวนี่มันพลาดก็คือพลาดเลย เหมือนวันนี้เราอาจโชคดี แต่วันหน้าเราไม่รู้ว่าหนูจะโชคดีแบบนี้อีกหรือเปล่านะคะ
เราคิดว่าเราทำงานหนัก
ๆ
อะไรนะคะ
คิดว่าทำงานหนักไปไหมครับ
อ่า ทำงาน อันนั้นก็คือทำงานหนักอยู่ค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องแบ่งเวลาให้ตัวเองแบบได้พักผ่อนด้วย ก็จะเป็นบทเรียนให้กับหนูที่ต้องแบบจัดสรรตัวเองใหม่
คิดว่าที่บ้านเรากี่ชั่วโมง
ได้นอนวันละกี่ชั่วโมงลูก
นอนวันละกี่ชั่วโมง
สาม ชั่วโมงค่ะ
โอ้ เออ
เพราะว่าหมอลำค่ะ หมอลำทางอีสานเนี่ยเขาจะเล่นสอดแจ้ง จะเล่นถึงเช้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้ว แล้วแต่ว่าเราจะนอนเวลาไหนยังไง ต้องจัดสรรตัวเอง
วันเสียนี่ไปเฮ็ดพิธีสุด
สามชั่วโมงเนี่ยที่นอนมาอย่างเงี้ยนอนมากี่ปีแล้วอะ
ที่จริงหนูเพิ่งมาอยู่หมอลำหมู่ได้ สี่ เดือน หนู หนูก็เพิ่งเริ่มปรับตัวได้ค่ะ
นอนสามชั่วโมงมาสี่เดือนประมาณนั้น
ประมาณนั้น
หลังจากหลังจากนี้
เราแบบว่าอนาคตไหมอะพอเวลาแบบนอนน้อยมันจะไปส่งผลอนาคต
แล้วมัน
มัน ใช่ค่ะ มันก็มีสะสม แล้วก็เราก็ต้องจัดสรร แล้วก็ต้องบำรุง หาแนวมาบำรุงเจ้าของนำค่ะ ค่ะ
วันเสียนี่เฮ็ดพิธีสู่ขวัญแล้วบ่ครับ
แม่นค่ะ เดี๋ยวทางบ้านเพิ่นจะพาไปเอิ้นขวัญ ไปสอนขวัญจ้ะ
โอเคแฟนๆก็เป็นห่วงให้กำลังใจเราเนาะอยากจะบอกอะไรกับ
เป็นห่วง
ค่ะ
แฟนๆบ้าง
ก็ขอบคุณหลาย ๆ นะคะ ทุกกำลังใจทั้งทางแชต ทาง ไลน์ ทางโทร แต่หนูไม่ได้ตอบกลับ เพราะว่าแบบความรู้สึกมันยังไม่พร้อมนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือพร้อมที่จะทำงาน แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มร้อยแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้ก็เริ่มงานมิ อ่า งานคอนเสิร์ตที่กรุงเทพทางปริมณฑลแล้วนะคะ ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้อ๋อมแอ๋ม เพชรบ้านแพง รวมถึงคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงต่อตลอดไปนะคะ